เพื่อลูกคุณพ่อทำได้ เปิด5คุณพ่อคนดัง เรียนมาน้อย แต่ส่งลูกเรียนจบเมืองนอก ยอมจ่ายค่าเทอมราคาแพง เพื่อให้ลูกๆมีประสบการณ์ ได้สัมผัสกับโลกกว้าง และเป็นใบเบิกทางให้กับชีวิต แม้ว่าจะต้องอยู่ห่างกับแก้วตาดวงใจ แต่เพื่ออนาคตที่สดใส พวกเขาก็พร้อมที่จะสานฝันให้กับลูกๆ มีอนาคตที่ดี จะมีคุณพ่อคนดังคนไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 5 ไมค์ ภิรมย์พร สำหรับนักร้องลูกทุ่งอมตะตลอดกาล เป็นถึงคุณพ่อของสามใบเถา ที่คุณไม้เรียนจบเพียงแค่ม.ต้นเท่านั้น แต่ตั้งใจทำงานอย่างหนักและภูมิใจที่สามารถส่งลูกสาวอย่างน้องแกมมี่กาญจนา เรียนจบปริญญาที่ประเทศแคนาดา และที่สำคัญน้องแกมมี่ยังสามารถคว้าเกียรตินิยมคณะบริหารธุรกิจมาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อ ทำเอาคุณพ่อปลาบปลื้มจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แถมคุณพ่อไม้ยังเผยว่าลูกสาวของตนขอแค่เพียงค่าเทอมเท่านั้นส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆ ลูกสาวบอกว่าจะทำงานหาเงินพิเศษเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อ ถือว่าคุณไม้เป็นคุณพ่อที่โชคดีที่สุดในโลกเลยจริงๆ อันดับที่ 4 เท่งเถิดเทิง ต่อกันที่นักแสดงตลกชื่อดัง เมื่อลูกชายเอ่ยปากว่าอยากไปเรียนต่อเมืองนอก คุณพ่อก็พร้อมที่จะจัดให้ส่งลูกชายเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นานถึง 8 ปีด้วยกัน ตั้งแต่โงเห้งอายุเพียงแค่ 9 ขวบเท่านั้น แม้ว่าค่าเทอมจะสูงมาก แต่ด้วยกำลังทรัพย์ที่มี บวกกับยอมทำงานหนัก เพื่อส่งลูกชายได้เรียนต่อ แม้ว่าตนจะเรียนจบเพียงแค่ป.4 เท่านั้น และไม่ได้ส่งลูกเรียนจบถึงปริญญาตรี แต่คุณเท่งเถิดเทิงก็ได้ส่งลูกชายเพื่อให้ได้มีประสบการณ์ทักษะชีวิต ถือว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อเลยทีเดียว อันดับที่ 3 หม่ำจ๊กมก ที่เรียนจบเพียงแค่มัธยมเท่านั้น แต่เมื่อลูกสาวคนโตเอ่ยปากขอคุณพ่อไปเรียนต่อเมืองนอก จึงได้สานฝันให้กับลูกสาวคนโตอย่างเอ็มบุษราคัมได้ไปเรียนต่อเมืองนอกตอนอายุ 17 ปี ในสาขาภาพยนตร์ที่ประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกา จนถึงขั้นยอมกินข้าวคลุกน้ำปลาเพื่อให้ลูกสาวได้เรียนต่อสมใจ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกคุณหม่ำต้องทำใจห่างกับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนถึงกับร้องไห้ออกมา แต่ก็ภูมิใจที่ลูกสาวสามารถคว้าปริญญาได้สำเร็จ อันดับที่ 2 ยิ่งยงยอดบัวงาม ต่อกันที่นักร้องและนักแสดงชื่อดัง หากมองย้อนชีวิตของคุณยิ่งยงในวัยเด็กนั้น โอกาสด้านการศึกษาถือว่าน้อยเอามากๆ เพราะสถานะทางการเงินของครอบครัวไม่สู้ดีนัก ดังนั้นเมื่อมีโอกาสจึงได้ส่งลูกสาวอย่างน้องโยโย่เรียนเมืองนอกอย่างเต็มที่ในรั้วมหาวิทยาลัยของประเทศนิวซีแลนด์ แม้ว่าค่าเทอมจะสูงลิบลิ่ว แต่คุณพ่อก็ยอมเหนื่อยส่งให้ปีละล้าน เพื่ออนาคตของลูกสาวคุณพ่อก็พร้อมเสมอ แถมน้องโยโย่ก็สามารถคว้าปริญญามาให้กับคุณพ่อได้สำเร็จ นอกจากที่จะสานฝันให้กับลูกสาวคุณยิ่งยงก็สานฝันให้กับตัวเองเรียนจบปริญญาอีกด้วย อันดับที่ 1 สามารถพยัคฆ์อรุณ อดีตมวยแชมป์โลกที่ดีใจยิ่งกว่าได้แชมป์สัมผัสได้ถึงความปลาบปลื้มจากวันที่รอคอย ส่งลูกชายอย่างไม้กวิน เรียนจบทันตแพทย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่าตนจะเรียนจบเพียงแค่ป.4 เท่านั้น และเป็นความปลาบปลื้มของที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ยอมบินลัดฟ้ายกกันไปทั้งครอบครัว เพื่อแสดงความยินดี และยืนข้างๆในวันสำเร็จของลูกชายอีกด้วย